ค่ะ หลายคนสงสัยว่าใช้ปูนแดงทาหน้ายางได้ไหมนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่จะทำให้หน้ายางของเราแห้งนะคะ แล้วก็หน้ายางของเราก็จะแตกนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้ายางจะแตกนะคะ แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยน้ำนะคะ ฉีดไว้แล้วก็ปิดหน้ายางเลย ก็จะไม่ทำให้หน้าแห้งแล้วก็หน้าแตกนะคะ พอเรามาเปิดครั้งหน้าก็จะเป็นหน้าที่สวยมากแล้วก็กรีดง่ายนะคะ แต่ถ้าเราใช้ปูนแดงทามันจะแตกนะคะ มันจะแตก แล้วปูนแดงก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะนะคะ แต่ถ้าทุกท่านใช้ปุ๋ยน้ำนะคะ ฉีดเข้าไปทีนี้มันจะฆ่าเชื้อราบนหน้ายาง แล้วก็จะทำให้เปลือกยางของเรานี้นิ่มขึ้นในช่วงที่เราปิดไว้แล้วเรามาเปิดกรีดใหม่นะคะ แล้วก็จะสร้างแผลตรงที่มันกินแก่นนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้หุ้มเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นปุ๋ยน้ำของเราได้ผลดีไม่จำเป็นต้องใช้ปูนแดงนะคะ ให้เอามาทาได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ปิดหน้ายาง แต่ถ้าท่านไหนที่ไม่ปิดหน้ายาง ก็ฉีดตรงหน้ายาง แล้วก็ฉีดรากยาง ก็สามารถที่จะทำให้ยางของเราออกสม่ำเสมอ แล้วก็จะไหลนานนะคะ จะช้านิดนึงแต่ไหลนานนะคะ ตอนนี้ก็ใบยางก็ร่วงมากแล้วนะคะ จึงมีคนที่ถามมาว่าใช้ปูนแดงทาได้ไหม บางท่านก็บอกว่า เออ หรือใช้อย่างอื่นได้ไหมนะคะ วันนี้ครูกุ้งก็ตอบให้เลยนะคะ ปูนแดงจะไม่ช่วยให้กินแก่นหุ้มเร็ว แต่ตัวนี้ใช้ให้หุ้มเร็วนะคะ ดูสังเกตใบยางนะคะ เดี๋ยวครูกุ้งสาดกล้องให้ดู มันจะเป็นใบแดงๆนะคะ มันจะร่วงหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แต่เขาไม่ยอมพักนะคะ สวนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ยอมพัก และเขาก็ใช้ปุ๋ยน้ำของเราจึงทำให้ยางได้ออกมาหน้านิ่มนะคะสำหรับท่านที่เปลือกบางสำหรับท่านที่ยางต้นเล็ก นะคะ จะไม่ค่อยมีน้ำออกมานะคะ เพราะว่ามันต้นเล็กแล้วเปลือกมันบางนะคะ แต่ถ้าใช้ปุ๋ยน้ำแล้วจะทำให้ประสิทธิภาพทำให้มันเปลือกมันหนาขึ้นนะคะ แล้วก็หน้ายางยางยางก็จะนิ่มขึ้น แล้วก็จะไหลเสมอนะคะ แต่จะไหลช้านิดนึง เพราะว่าด้วยความแห้งแล้งนะคะ ด้วยความแห้งแล้ง เพราะว่าใส่ปุ๋ยเม็ดมันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการใช้ปุ๋ยเม็ดมันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เพราะเราไม่อยากปิดหน้ายางก็เลยแนะนำให้ใช้ปุ๋ยน้ำนะคะ ท่านไหนที่มีปุ๋ยน้ำที่ เคยใช้แบบไหนก็ให้ใช้ไปนะคะ แต่ของครูกุ้งมันจะมีฆ่าเชื้อรา และก็บำรุงหน้ายางที่กินแก่น แล้วก็ทำให้เปลือกยางหนาขึ้นนะคะสำหรับใบยางที่ร่วงสามารถกรีดได้ไหมกรีดได้นะคะกรีดได้เหมือนเดิมจนกว่าจะถึงหน้าฝนเลยนะคะสำหรับที่คนที่ต้องการเงินด่วนแล้วก็ไม่อยากพักหน้ายางจำเป็นต้องใช้เงินก็ให้เอาไปบำรุงนะคะก็ก็ฉีดห่างหน่อยแต่ถ้าหน้าแล้งต้องฉีดอาทิตย์ละครั้งนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าความชื้นในดินไม่มีแล้วเราจำเป็นต้องบำรุงนะคะแล้วก็หน้ายางก็จะแห้งเพราะว่าช่วงนี้ลมมากอากาศหนาวนะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนอยากได้น้ำยางเพิ่มอยากได้น้ำยางมีเปอร์เซ็นต์ดีมีประสิทธิภาพใช้ช่วงแล้งๆนี้แนะนำให้ใช้ปุ๋ยน้ำเลยนะคะโอเคค่ะท่านไหนสนใจติดต่อ inbox มาหาครูกุ้งได้หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดก็ถามได้นะคะแล้วทักแชทครูกุ้งได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายหวัดดีทุกท่านจ้า